ค่ะสวัสดีท่านผู้ชม FC นะคะ เดี๋ยวเรามาตามแนวทางนะคะ ของลุงโอปอเอ้าวันนี้มาแปลก
มาตามนะครับ
เอาเพิ่งเห็น <chuckles>
คุณพ่อโอปอ
เพิ่งเห็นป้าย <chuckles>
คุณพ่อโอปอคุณพ่อขายน้ำนี่นะนี่โอปอ
ค่ะ
โอปอขายน้ำโอปอ11งวดนี้จะเป็นตัวไหนกันนะครับผมสำหรับ
เนาะ 11กับ53บ่งวดนั้น
ครับ
เนาะ
ครับ
เอามาตามต่องวดนะคะ
พ่อสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาลุงมีหยังกันเนี่ย
สวัสดีจ้าอีกรอบหนึ่งนะคะ
คุณบอกเลขถือ 3 ตัว
คุณลุงค่ะ
ฮะ
คุณบอกเลขถือ3 ตัว
ว่า
แม่น
งวดที่แล้ว
งวดที่แล้ว
โอ
สวัสดี
เอา
้ยสวัสดี
ครับ
งวดนี้
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ครับคุณพ่อโอปอ
งวดที่แล้วสามตัวตรงๆเลย
งวดนี้ตามอีก
มาตามความฝันงวดนี้ต่อบ่
ความฝันความฝันต่อ
ครับ
เอาปล่อยเลยเนอกงวดนี้เนาะ
ปล่อยไปแล้วว่าอย่างนั้น
ครับ
อะ
ปล่อยให้ FC ไปแล้ว
ปล่อยไปแล้ว
วันนี้จะถูกอะไรมาดูกัน
นะ
ทีนี้เราก็มาตาม
มาตาม
ค่ะ
คนปล่อยไปแล้ว
ปล่อยไปแล้วให้
ปล่อยแล้ว
ปล่อย
เราต้องวิ่ง
FC
แล้วปล่อย
ตามทีเนี้ย
ว่าอย่างนั้นค่ะ
FC มาขอเปิด
คุณพ่อปล่อยไปไกลยังผมจะวิ่งตามทันไหมเนี่ย
ครับ
เจอแลนท่านน้ำทำนัว ปล่อยหอดใส่
เอาเล่าความฝันให้หน่อยครับผม
ช่อง
ค่ะ
กำลังจะขอเลขเด็ดจาก
เล่าความฝันให้หน่อยครับ
ขอความ
ลุงกาแฟนะครับ ที่ถูก
ฝันก็
รางวัล
ฝันว่า นะ
นะมันจะ
ฝันว่าผมนอน ฟัง ธรรมะอยู่ธรรมะก็เปิดก็มี
ธรรมะ
อาจารย์ผู้หญิงแต่เขาเข้ามา
ครับ
แต่เขาเข้ามาเขาก็ ไม่พูดอะไรเขาก็ เปิดให้ผมดูนะเราก็เอาอีกแล้วผมก็ว่า เลยไปให้
อืม
FC ทางสีขอเขาปีเตะเปให้ เขาเปให้ตัวนี้ตัวท้ายเขาเปให้ตัวท้ายผมเพิ่ม ข้างหน้า
อ๋อตัวไหนคะคุณลุง
อืม เงินบ่เขียนไว้ในกระดานนั่นบ่
ครับเขียน ในกระดานครับ
ฝัน
ขออนุญาต
อ๋อ
มาอะไรนะ
ไม่พูดครับ
ฮะ
ฝันมาอะไรนะ
เห็นของลับผู้หญิง
ฝั
ฝันเป็นอาจารย์เขามาหาผมแหละเขา
นว่าเห็นของลับ
มาคุยเรื่องธรรมะพูดแล้วเขาก็เปิดให้ดู ทางขาให้ดูผมก็อ้าว
อืม
มาอีกแล้ววะผมก็ว่าอยู่
อืม
ผมนึกว่าสองปทุมวัน
ผมก็ให้ FC ผมทางสีขอเขาแปลให้เขาก็แปลตรงนั้น แล้วผมแถมข้างหน้าให้
อืม อ๋อบ่
8
855บ่ค่ะคุณลุง
5
ครับครับ
เอาไม่ใช่4บ่ถ้าผมแปล
แต่ตามจริง
ใช่
855
ผมก็จะแปลตัวนั้นแต่
ตัว
มันมีคนเขาแปลให้ก็มันเป็นหอหีบเขาก็ ใส่ไป
อ๋อหอนี่เป็น55
ใช่
โอ้เข้าใจแล้ว
หอห้าหอหก
<laughs> ได้หมด
หอห้าหอหก
หอ
ห้าก็ได้
5 6
ห้าก็ได้หกก็ได้
5 5
ครับ
โอ้ย
ไม่ใช่
แล้วก็
โอ้ใช่ผมรู้แล้ว
ไม่ใช่6 5 4 ป่ะ
เลขมวลเลขมวล
เรียกมวน
เลข 55นี่คือเลขมวล
ครับ
เนี่ย
ลอง55ดูสิ
ฮ่าฮ่าฮ่า
นั่นเลขมวล
เอา สรุปอีกทีคือ
<laughs> เลขมวล
ครับ
ลุงกาแฟได้เลขตัวนี้มาจากความฝัน
ครับความฝัน
ผมฝัน
ฝันว่า
อ๋อ
ว่านั่นแหละมีอาจารย์ผู้หญิงเขา คนใหญ่สูงแล้วเขาไป หาเขาก็ไม่ได้พูดแป๊บเดียวเขาก็เปิด ผมก็เอามาอีกแล้วผมก็แปลเลย
อืม
ก็ให้ FC ที่สีขอแปล
ที่เป็น
ครับ
855
ครับ
เลยได้เลขตัวนี้มาเลยนี่
เอาอ่ะ
ครับตัว
เอา เป็นแนวทาง
ได้ตัวไหน
นี่ครับ
อีกทีนึงนะครับเนาะ
855
เอาคุณนะครับผม
855 โอ้
คุณป้า
แล้วแต่
ตัวไหนครับพ่อ
เขียน
ดวง
แล้วบอก
นะครับ
ตัวไหนนะ
8อะไรไป55ป่ะ
855
เขียนไว้แล้วนะครับเขียนไว้
855
เลข
แล้ว
ความฝัน
ความฝันคุณพ่อ
ความฝัน
แล้วแต่ดวง
โอปอคุณพ่อขายน้ำ
นี่แล้วให้แต่ให้ทุกคนเลยบ่ขี้ที่คืองวดที่แล้วอีกแล้ว
พ่อโอปอ โอ้
บอก
งวดที่แล้วเขียนไว้11
โอ้
กับอีหยังเฮ้ยตอนเนี้ย
แล้วแต่ดวงนี่ไง
53
53
53
35 53
ครับ
บนล่างเลยงวดนั้น
ครับ
ครับ
แล้วจาก
เข้าทั้งบนทั้งล่าง
85
ในความฝัน
แต่ได้ครับ
มีตัวเลขที่ชอบไหมครับ คุณพ่อมีชอบไหมมีชอบตัวไหนครับ
อ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่
แต่ผมเสียงไว้91อะ
ฮะ
เสียงไว้91
เสียงไว้91 เก้าผมก็ชอบผมก็ไปเสียง791ก็ฝันดีอยู่นะ
นี่เลย
ดีฝันดี
ครับ จากความฝันตอนนั้นก็ตีเป็น855เนาะ
ไปต่อไหม
แล้วก็ชอบก็คือ79
บังไฟต่อไหม
แล้วก็ 91
ครับ
ใช่ไหมครับพ่อ
ครับ
เดี๋ยวพาเพิ่นพี่น้องไปเบิ่ง
สามโต้เนาะให้สามโต้เนาะงวดนี้เนาะ
สามตัวครับ
ครับ
ให้แค่นี้นะครับเขียนไว้ตรงนี้เลย
855 79 91
855
ครับ
เลขความฝัน แล้วแต่ดวง
791ก็ไม่แน่เลยเนาะ
เนาะไปตัดเอาเด้อพี่น้อง
แม่นจ้ะ
791
855แต่ตัดก็บ่ได้หลายตัวเด้ตัดเป็นเลขสองตัว8558
ไหนดูข้างหลังมันเตี๋ย
เอาถือมาจัก
ข้างหลังเก้า
เอามีสามตัวหนึ่งเนาะ
งวดแล้วครับจักงวดแล้วบอกเพิ่นถือมาจักงวดแล้ว
ชื่อหน้าชื่อหลัง
ก็บ่อย3งวดหรือ4งวดประมาณนี้แหละมันนานมัน3 ปีผมก็ถูกมาเรื่อยๆตั้งแต่หลักกิโลมา
อ๋อแต่มาถูกซ้อนๆอยู่นี่สองงวดซ้อนเนาะหม้องนี้
ครับครับ
หม้องมาบอกอยู่นี่มาปล่อยอยู่นี่
ตอนช่ วงอาจารย์เขาเงียบๆผมก็ดีดขึ้นมาอีกหน่อย
เออ
เออ
แล้ววันนั้นเห็นไปเขียนในลูกแตงโมหรือเปล่า
ใช่
เขียนด้วยลูกแตงโมผมเห็นเป็น12
มันเป็น ใช่อันนั่น
ได้มาจากไหนตัวนั้นอีกตัวหนึ่ง
มันมีสายมูมาจากสมุงทาบ
อืม
ไม่ผมก็ลองดู
อืมครับ
แต่มันเคย
ได้อะไรในแตงโมมีเลขอะไรบ้าง
ตัวเดียวมีตัวเดียวนั่นแหละมี
12บอก
ใช่ผมซื้อมันเป็นอะไร21หรือเปล่าหรือ 12
เนาะ ก็นั่นแหละเนาะ นั่นแหละที่จะไปไหว้หน้าหลักกิโลนั่นแหละ
ครับ
แตงโมเมื่อวานมั้งวันก่อน
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์
อาทิตย์ที่ผ่านเนาะไม่ใช่ที่วันพฤหัสที่
พฤหัสเนาะ
ครับครับ
อยู่ในลูกแตงโมอีกตัวหนึ่ง แล้วก็เก็บเหยียบไว้อีกหนึ่งตัว ตัวที่เหยียบไว้คือเลข
เด็กเสียงไว้
น่าจะเป็น 1991ประมาณนั้นแหละ
คือ 1991
1991
ครับ
อืม
เรียกเสียงไว้เหยียบไว้ 991
เลขเสี่ยงเอาไว้นะครับไม่กล้าปล่อยกลัวไปชนกับคนอื่น
ใช่ใช่
โอ้
ชนอยู่แล้วแหละ
ชนแล้ว 91
อยู่แล้ว
ชนอยู่แล้ว91ชนเยอะเลย
แต่ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว
ครับซื้อไว้แล้ว
ครับ991
เอามั่นใจตัวไหนครับ
อ๋อ ผมให้19
นั่นเห็นไหม
<laughs>
มั่นใจตัวนี้
มั่นใจ 19
ซื้อไปแล้วเนาะมั่นใจเนาะ
เอาปล่อยก็ปล่อยเต็มที่เลยครับไม่ต้องกลัว พอเราปล่อยคนแรกเนาะไม่ได้ปล่อยตามใครนี่
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ปล่อยตามหลังใครเนาะ
ปล่อยก่อนได้เปรียบไงได้เปรียบนะครับนะครับ
19กับอะไรอีกนะตัวหนึ่ง
19กับ
ผมฝัน
855
79
79
79
19กับ79
เอาเขียนสักหน่อยไปไรจะได้รู้ว่าอาจารย์มากี่ตัวนะเดี๋ยวไปเอาปากกาให้แป๊บนึงครับ
ไม่เขียนดีกว่าบ้างครับ
ไม่เขียน
ไม่เขียนไม่เขียน
อ๋อเอาบอกเอาใช่ไหม
อันนี้ก็ไม่ธรรมดา
เดี๋ยวนี้ก็ไม่ธรรมดา
อันนี้ก็ไม่ธรรมดาเลยครับ
ธรรมดาแล้วถือว่าปล่อยเต็มที่แล้ว
แลกเปลี่ยนกันได้เร็ว
ได้แล้วเหรอ
726
ครับอยู่ที่คิว
บ้านอะไร
เปิดตัวเลขให้ดูเลย
ครับเปิดไม่เปิดขาครับ
เปิดขาให้ดูเปิดขาให้ดู
เปิดขาให้ดู
ไม่ได้เปิดตัวเลขเปิด
ก็เลยตีเป็น855
ครับก็ตีให้ FC ทางสีขอตีให้แต่จริงผมจะตีเป็นที่เคยตีเขาบอกไม่ใช่เขาก็ตีเป็น
ถ้าคุณ
หัวเราะแบบหัวเราะห้าเขาห้าห้าเขาหัวเราะใส่เขาบอก
9179ใช่ไหมเหล็กม้วนเหล็กม้วน
ใช่
855
855
ครับ
FC ตีให้เนาะ
ครับ
ซ่อนเอาไว้คือ
แล้วแต่ดวงเด้อ ครับแล้วแต่ดวงนะครับ
อันนี้เพิ่มเติมใหม่ใช่ไหมคะนี่
ครับผม
9179 791 นะคะ เพิ่มเติมใหม่เด้อนะคะสำหรับแนวทางของลุงโอปอลุงขายน้ำนะคะท่านผู้ชม
มันมวนเด้
ตอนแรกก็855นะคะ แล้วก็เลขที่ชอบก็คือ 9179 แล้วก็ 791 นะคะ อันนี้ของ คุณลุงโอปอนะคะท่านผู้ชมเนาะค่ะให้เป็นเพียงแนวทางเด้อนะคะ ค่ะแนวทางของลุงโอปอนะคะที่ให้กับทางช่องหลายๆช่องนะคะ ในวันนี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะเป็นเพียงแนวทางเด้อนะคะแอดมินีนะคะ นำเสนอนะคะ เป็นเพียงแนวทางแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ผิดถูกก็อย่าว่ากันก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะ มีผิดมีถูกนะคะ แนวทางหรือว่าตัวเลขนะคะ มีผิดแล้วก็มีถูกแค่นั้นเองนะคะ ถูกก็ดีใจนะคะ ผิดก็เสียใจด้วยนะคะท่านผู้ชมเนาะก็ เป็นเรื่องธรรมดาปกติเนาะค่ะเนาะค่ะเอดมินลาไปก่อนค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ